สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฝั่งนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวสิงห์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ หกเหรียญ Lover ค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ มีธาตุน้ำด้วยกรกฎมีนพิจิกค่ะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนเนี่ย อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็น third party เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่จะต้องถูกหาร ถูกแบ่งตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาทีหลังในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สองหรือสามนะคะ <coughs> แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ healthy เลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้อง เอ่อ รอคอยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องหารตลอดเวลา อืม หรือชาวสิงห์อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าถือความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์ไว้ในมือก็ได้นะคะ อืม เนาะ แต่ถามว่าพลังงานของไพ่อะ มันจบด้วยพลังงานของความไม่มั่นคง ไม่แน่นอน มีความน้อยใจ โศกเศร้าปนอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นอย่างไรมาดูกัน ไพ่ The Fool ค่ะ The Star Hangman และเป็นไพ่แปดเหรียญ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม เอ่อ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้มันออกจากความสัมพันธ์ได้หรือยังในช่วงเดือนสิงหาคมก็ยังนะคะ ในความในในในความสัมพันธ์นี้มันยังคงมีเหตุการณ์ที่ไปไปกลับกลับ มันยังคงมีเหตุการณ์ของการ หยุดนิ่งหยุดชะงักในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้คืบหน้าแล้วก็ไม่ได้ถอยหลัง นะคะ อืม แล้วมันก็ยังมีพลังงานของของการหยุดนิ่ง ของการโฟกัสสิ่งอื่นมากกว่าในเรื่องของความรักด้วย ก็ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ก็โฟกัสอย่างอื่นก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นพลังงานของตัวชาวสิงห์เองนะคะ อืม แต่ในความสัมพันธ์นะไมมองว่า ถ้าหากว่า เอ่อ เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบ ก็จะมี อีกพลังงานหนึ่งที่ดึงมา หมาย หมายถึงว่า เอ่อ มีการตามกลับมานะคะ ถึงแม้ว่า เออ อยากจะหันหลังหรือเงียบไป มันก็จะมีการตามกันและกันกลับมาอยู่ดี ซึ่งหมายมองว่ามันก็ถึงตามมาก็ยังไม่ได้ ไม่ได้มีการพัฒนามากกว่าที่เป็นอยู่อะไรประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นแล้วมัน มันก็ไม่ได้แย่ลงนะคะ ถือว่า ยัง ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจ ทำอะไรได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ อืม อาจจะเป็นที่คุณหรืออาจจะเป็นที่เขาก็ได้ที่เหมือนกับว่า เออ take action ไปแล้วมันก็ไม่ได้ มี take action ตอบกลับมา ก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ใน part ของ ความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหนในความสัมพันธ์ ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะ ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่คิงถือ ดาบนะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ Judge Judgment นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วตัวคุณรู้สึก เหมือนกับการมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะ มันก็เหมือนกับไม่มีนึกออกปะ เออ มีก็เหมือนไม่มี นะคะ เอ่อ จะ จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ หรือตัวเขาอยากจะเป็นอิสระ แต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยัง ไม่พร้อม หรือว่ามีบางอย่างที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกัน บางคนตัดไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานที่เดียวกัน มีสายงานเดียวกัน อะไรประมาณนี้ หรือบางคน ยังต้องมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน นะคะ อย่างเช่นการงาน หน้าที่ใน part ของ ผู้ปกครอง อะ นะคะ หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่มันไม่สามารถที่จะ ตัดอย่างได้ ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม ซึ่งตัวคุณก็พยายามที่จะ วางตัว หรือพยายามที่จะอยู่แบบมีความสุขมากที่สุดอะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือตัวคุณไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธหรือคือตามหน้าไพ่อะ ไม่มีหน้าไพ่ของความเกลียดแล้วก็ความโกรธขึ้นมานะคะ คุณก็ เอ่อ ยังถือว่า ยังถือว่ายัง ยังมีความคิดที่ดีกับเขาอยู่ นะคะ อืม แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเติร์ดอะ ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองอะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะตัดนะ อืม คุณยังอยากจะคีป ความรู้สึก หรือสถานะบางอย่างไว้อยู่ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้น คนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มาดูกันค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย สองดาบค่ะ และเป็นไพ่สิบถ้วย อ่า เห็นไหม ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก มี ธาตุลมด้วย มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขานะคะ เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขา ไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป ไม่รู้สึกว่าในความรู้สึกของเขาอะ ภาพอนาคต นะคะ ของเขาอะยังมองเห็นคุณอยู่ใน ใน ใน ในอนาคตของเขาในภาพภาพนั้น อืม เขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวเขายัง ยังมองว่าคุณก็ยังน่ารักกับเขาอะ คุณก็ยังแบบ เออ เอาใจใส่หรือการมีคุณอยู่อะ มันยังมีความอบอุ่นในใจของเขาอยู่นะคะ อืม ถ้าหากว่าใครที่ เอ่อ แต่งงานเนาะ มีครอบครัวนะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณคือครอบครัวของเขานะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า สองถ้วย และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แยกจากกันไปหรอกค่ะ ก็ยังคงอยู่แต่ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ มันก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกัน ก็อย่างที่บอกเนาะว่าชาวสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงบางคนก็คือแต่งงานมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ ก็ ก็ยังคงหน้าที่อยู่ใน part ของ เอ่อ การทำหน้าที่ของพ่อและแม่นะคะ หรือผู้ปกครองเนาะ หรือบางคนก็ อืม น่าจะหันหน้าคุยกันในเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะเดินหน้าต่อ ก็ ก็ ก็มีโอกาสที่ ที่จะมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอคำแนะนำค่ะ สิบเหรียญ ควีนถือดาบ Emperor นะคะ และเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะ ไพ่บอกว่า เอ่อ ไพ่บอกว่าให้ ให้ซื่อสัตย์ เด็ดขาดแล้วก็มั่นคง ซื่อสัตย์กับความรู้สึก ซื่อสัตย์กับความต้องการนะคะ เอ่อ มั่นคงกับความรู้สึก มั่นคงกับความต้องการ มั่นคงกับเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาให้ ถ้าหากว่าว่าคุยกันสองคนแล้วมันไม่ลงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ คนกลางนะคะ ที่ ที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือเข้ามาคุยหรือ หรืออย่างน้อยก็ ถ้าหากเรามีปัญหา อยากที่จะแบบ เออ หาคนปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย คนกลางที่ไว้ใจ ครอบครัว ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คนที่เราเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางทีเรา เราเป็นคนที่เล่นอยู่ในเกม เราไม่รู้หรอกว่า ควรภาพรวมทั้งเกมอ่ะ มัน มันควรจะเป็นยังไง ดังนั้นไม่ ไม่งั้นเขาก็จะไม่มีโค้ชข้างสนามนึกออกปะ เออ ดังนั้นคุณหาโค้ชที่ไว้ใจคนนั้นให้เจอ นะคะ อืม เนาะ เพราะไม่รู้สึกว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือคนที่อยู่ในเกมอ่ะ ไม่ค่อยมีสติหรอก อืม มันต้อง ต้องอาศัยคนดึงก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าไม่มีใครไว้ใจได้จริงๆ แอดไลน์มานะคะ แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกัน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของที่ที่เป็นของคุณจริงๆที่ควรจะทำมันคืออะไรเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ <coughs> หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ